มาแล้วครับ แนวทางนอยลาววันที่ 17 มาให้ชมอีกแล้วนะครับ ให้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค นอยลาววันที่ 17 แนวทางนะครับ แนวทางนอยลาววันที่ 17 จะได้ส่งไม่ทัน ออก VIP นะครับ 36 36 กับ 06 ออก VIP ก่อนแล้ว วันนี้วันที่ 16 นี่ผมก็จัดไปครับ หวยไทยนะครับ 3140 ยังมาออกปกติอีก 13 ปกติ เฉพาะกิจออก 94 32 วันนี้ VIP ไม่เข้านะครับ พอดีทำสูตรใหม่อยู่ ถ้าเข้าไทยแล้ว เข้าไทย 31 กับ 40 อันนี้ของวันที่ 17 นะครับ วันที่ 17 มาแล้ว ให้ชม แถมชุดเต็มให้เลือกเลยนะครับ มีมาให้เลือกชุดเต็ม คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้นะครับ ขอให้ท่านทุกท่านโชคดี นอยลาววันที่ 17 จัดต่อไปครับ เหมือนเดิม